ที่โอกาสที่ตีละใส่อีกแล้วใส่อีกแล้วใส่ทุกคนลุกลุกหนักลุกหนักแต่ก็ไม่พลาดเลยใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งโอ้โหโอ้โหใส่เต็มข้อนี่ใส่ไม่ยั้งน้ำเงินยังเงินบุกอยู่บุกเต็มที่ นะเหมือนกินบะหมี่มาสองห่อแล้วเต็มที่เลยบะหมี่โหน่ง จบไป งาน บริการในแบบนี้ไม่มีนะครับดีฟ้ารักเมืองไทยยิมที่นี้ที่เดียวนะครับเตรียมพร้อมให้กับทุกคนนะครับที่อยู่ณที่แห่งนี้ นะครับคู่ที่สามแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สอจุดเสียบนะครับยังพอไหวสีน้ำเงิน สี่ฝ่ายแดงก็บุกฝ่ายน้ำเงินเต็มที่นะครับดูแลกันดีๆนะครับแรงบ้างผ่อนบ้างนะครับจบเกมคือพี่น้องกันนะครับ
คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้เป็นการแชร์ความรู้เทคนิคและดูเพื่อบันเทิงเท่านั้น ใครโลกสวยใส่นวมเดินเข้ามาพร้อมเสิร์ฟความเจ็บตัว ห้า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 
สวัสดีครับ ยินยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ New friends sparring นะครับ อยู่กับผม IntharatFight นะครับ ขวามือผมชื่ออะไรครับ
บ่าวนายครับ
บ่าวนายครับ ซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
เจ้าบอลครับ
เจ้าบอลนะครับผมคนซ้ายมือ มีอะไรอยากบอกผู้ชกไหมครับวันนี้
เต็มที่ครับพี่
แล้วว่าไงครับ
สู้ๆครับผม
โอเค มารับชมกันครับ
เจอกับประดุกไหลไฟแดงนะฮะ
ยกที่หนึ่ง ชก
ยกที่หนึ่งเริ่มครับฝ่ายแดงจดจดจ้องจ้องบอกไปอย่างซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินบุกก่อนนี่โอกาสที่ตีละใส่อีกแล้วใส่อีกแล้วฝ่ายน้ำเงินลุกลุกหนักลุกหนักแต่ก็ไม่พลาดเลยใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งโอ้โหโอ้โหใส่เต็มข้อนี่ใส่ไม่ยั้งน้ำเงินยังเงินบุกอยู่บุกเต็มที่ นะเหมือนกินบะหมี่มาสองห่อแล้วเต็มที่เลยบะหมี่โหน่งด้วย ชกไป ลีลายัง บริการในแบบนี้ไม่มีนะครับดีฟ้าล่างเดินไทยยิมที่นี้ที่เดียวนะครับเต็มพร้อมให้กับทุกคนครับที่อยู่ณที่แห่งนี้ นะครับคู่ที่สามแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สอจุดเสียบนะครับยังพอไหว สีน้ำเงิน นี่ฝ่ายแดงก็บุกฝ่ายก็ไปเต็มที่นะครับดูแลกันดีๆนะครับแรงบ้างผ่อนบ้างนะครับจบเกมคือพี่น้องกันนะครับ
ชก ลองหัวด้วยลองหัวด้วย ลองหัวชนกันด้วย
นี่ ฝ่ายแดง มองไม่เห็น ฝ่ายแดงบุกไปแล้วฝ่ายแดงไปโอ้โหยังพอจนต้องฝ่ายน้ำเงินต้อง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 มองแล้วหัวมันของไหวไม่ไหวประคับประคองมองแล้วมองแล้วยังไงดูเชิงดูเชิงเราลมเรารวมด้วยการมองหน้ามองตาโอ้โหสำคัญนิดนึงแหมมีความสุขมองใส่เข้าไปสีแดงไม่ทันน้ำเงินใส่ไปยั้งไม่ยั้งไม่ยั้ง บังอย่างไม่เห็น
อ่าสิบวิสุดท้ายครับผมยกแรก อ่าออกได้ออกเร็ว อ่าระวังหัวด้วยระวังหัวด้วย
หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห ขวาซ้ายขวาโอ้โหฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินบุกก่อนนี่ โอกาสที่ นี่ใส่แล้วใส่อีกแล้วฝ่ายน้ำเงินลุกลุกหนักลุกหนักแต่กับไม่พักเลยใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งโอ้โห โอ้โหใส่เต็มข้อ นี่ใส่ไม่ยั้งเงินยังเงินบุกอยู่พุ่งเต็มที่ เหมือนกินบะหมี่มาสองห่อแล้วเต็มที่เลย
ใจกีฬานะ ตัวที่สองหนึ่งตัว ชก
คู่ที่สามบ่าวนายกับเจ้าบอลนะครับดูที่ว่าชั้นเชิงจะเป็นเยี่ยงไรนะฮะ ฝ่ายแดงชื่ออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเจ้าบอลกับบ่าวนายนะครับคู่ที่สาม ขออนุญาตที่ผู้โครงการสี่ด้วยนะครับขอยศขอใช้เสียงสักนิดหนึ่งนะฮะก็ในการแข่งขันกระชับมิตรในความรักมิตรภาพของเราลูกค่ายมวยกันนะครับ
ชก
โอ้โหไต่ข้อฝ่ายแดงน้ำเงิน มวยสมัครเล่นแต่ว่าเราพากในสไตล์ของมวยไทยนะครับเพราะว่าสมัครเล่นนี่
อาสิบวิสุดท้าย
สิบวิลูกชกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เย้ ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาด้วยครับผม ขอถามความรู้สึกหลังเกมหน่อยครับผมเป็นไงบ้างวันนี้
สนามแรกผมครับ
สามแรกเป็นไงผู้ชกมาเป็นไงบ้าง
โคตรแข็งเลยครับ มันหนักมาก
ว่าไงนะ
มันหนักมากครับยอมรับครับ
ว่าไงบ้างครับ วันนี้
มันมากพี่ชนะใจตัวเองทั้งคู่นะ
ครับจบเกมเป็นมิตรภาพกันครับผมอ่าขอโทษกันครับ
นะครับเสียงปรบมือดังๆนะครับนี่นะครับความรักมิตรภาพนะครับบนในเวที
อ่าก็จบไปแล้วครับสำหรับ New friends sparring ครั้งที่สองนะครับ สนุกดูเดือดทุกวันพบกับผมได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์นะครับผมตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ใครสะดวกสามารถมาชม ที่ขอบเวทีได้ ขอบคุณครับ